ค่ะ สวัสดีค่ะกับ EP 2 นะคะ กับกาแฟดีกาแฟเพื่อสุขภาพ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ กาแฟถั่งเช่านะคะ เป็นกาแฟของบริษัท P&I Corporation นะคะนี่ค่ะ เป็นกาแฟผสมสารสกัดถั่งเช่านะคะ ซึ่งภายใน1ซองนั้นจะประกอบด้วยนะคะ ครีมเทียมนะคะที่ทำจากถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้เลยว่าครีมเทียมที่เราได้รับในปริมาณ1ซองกาแฟนี้จะไม่ใช่ไขมันที่จะสะสมในหลอดเลือดของเราแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยกาแฟ1ซองนี้ก็เป็นกาแฟอาราบิก้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีผงนะคะผงถั่งเช่าอยู่ถึง 6.60% สูงมากค่ะ แล้วก็มีแอลกลูตาไทโอน มีผงใบมะรุมอ่อน มีสารสกัดจากใบแปะก๊วย ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงสมอง แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากโสมนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ ซึ่ง เราได้รับกาแฟ1ซองนี้ไป ก็จะถือได้ว่านะคะมีประโยชน์กับร่างกายได้ด้วยนะคะ เพราะ ในสารสกัดที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นก็จะช่วยบำรุงร่างกายด้วยบำรุงโลหิต และที่สำคัญช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมัน แล้วก็ไม่มีการเพิ่มเติมของคอเลสเตอรอลไขมัน เพราะครีมเทียมที่ใน1ซองเนี้ยจะเป็นครีมเทียมที่ สกัดมาจาก ถั่วเหลืองนะคะ จึงมั่นใจได้ว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟสุขภาพจริงๆนะคะ วันนี้นำเสนอนะคะให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจในการที่จะเลือกบริโภคกาแฟดีๆนะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์ที่สำคัญแล้ว กาแฟตัวนี้จะช่วยบำบัดร่างกายโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ลด ไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสารสกัดนะคะที่ได้ผสมมาในกาแฟ1ซองนี้ที่สำคัญกาแฟ1ซองนี้นะคะ บรรจุ15 กรัม ซึ่งถือได้ว่าเยอะมากเลย ผู้สูงอายุบางคนแบ่งกิน2ครั้งได้เลยนะคะ สนใจทักมาติดต่อมานะคะ ข้างล่างวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ